ครับนั่นคือบรรยากาศที่บรรดา ผู้แทนของทางด้านเวียดนามนะครับไปชมบ้านลุงโฮ แล้วก็ไปในที่ต่างๆนะครับก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับและในช่วงเย็นครับทางท่านสสไพจิตร ศิวรขานในฐานะเจ้าภาพเปิดบ้าน รับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างอบอุ่นครับเดี๋ยวไปอยู่บรรยากาศกันหน่อยครับ เอาละครับหลัง
ผู้เหลืองปรังดังทองแรกเห็นตะลึงตามองใจไม้ปองเป็นคู่อยู่เคียง พระธาตุพนมน่าชื่นชมวันเข้าพรรษา ขบวนแห่เทียนนานาต่างก็มากันอย่างพร้อมเพรียง ชาวเมืองเรนูทุกคนย่อมรู้ไม่เคยหลีกเลี่ยง ทุกปีสาวงามพร้อมเพรียงขึ้นชื่อหรือเสียงเรนูนคร บุญแล้วที่ฉันได้มาพบคนสวยเรนู ความงามมาใจให้อยู่เมืองเรนูไม่รู้ทายทอน ตราบชีพสลายชีพวางไว้มินายบางอ่อน รักเดียวมันคงแน่นอนเรนูนครนครพนม ไม่หวานวัน
และท่านผู้ชมครับในวันนี้ครับ
รุ่งสางต้องห่างไกลกัน
ทาง ท่านสสไพจิตร ศิวรขานนะครับได้รับเกียรติจากทางท่านประธานสภาสมศักดิ์เกียรติสุรานนท์นะครับ
ไม่ชื่นเหมือน
เดินทางมาร่วมงานเลี้ยงต้อนรับคณะสสในวันนี้ด้วยนะครับ
ดูตุร้อยให้ ไม่ชายนะ
รัฐสภาท่านสมศักดิ์นะครับเกียรติสุรนนท์ด้วยเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขณะนี้ท่านเดินทางมาถึงที่นี่อบอุ่นครับโดยเฉพาะบ้านหลังนี้ท่านมาผมจำได้ว่าท่านมาบ่อยมากนะครับ
โดยสรุปของ จังหวัดนครพนมให้ทุกท่านได้รับทราบของผู้ที่มา ท่องเที่ยวในจังหวัดนครพนม ว่าถ้าได้นอนที่จังหวัดนครพนมหนึ่งคืนนั้นอายุจะยืนขึ้นอีกหนึ่งปี เพราะฉะนั้น ก็จงภูมิใจนะครับทุกท่านครับว่าท่านจะมีอายุยืนขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วก็หวังว่า โครงการการพัฒนาความร่วมมือของสภานิติบัญญัติที่ใช้จังหวัดนครพนมเป็นสถานที่ประชุมคงจะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านได้อย่างดียิ่ง
อ๋อคนละสายงาน อ๋อเดี๋ยวนี้โรงเรียนบ่ได้
ลาวและเวียดนาม ผมมาเห็นบรรยากาศที่นี่คืนนี้ แค่สัมผัสบรรยากาศก็มีความรู้สึกชื่นใจ ผมเป็นสสมาทั้งหมดสิบสมัย สามสิบปีแล้วครับ ยังไม่มีโอกาสได้มาสังสรรค์กับสส พร้อมกันทีเดียวสามประเทศอย่างวันนี้เลยครับ
Chưa có
นั้นต้องแสดงความชื่นชมเป็นพิเศษ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่าน เจ้าภาพเจ้าของบ้านครับสสไพจิตรศรีวรขานครับเออ
Và
สรุปแล้วครับ บรรยากาศอย่างนี้เป็นบรรยากาศของความรักระหว่างพวกเราทั้งสามประเทศ
Đây là một cái bầu không khí thể hiện tình đoàn kết thắm thiết giữa ba nhà nước Thái Lan, Lào và Việt Nam.
สอดคล้องกับบรรยากาศนะครับ ในอีกช่วงสองสามปีข้างหน้า เราก็จะไร้พรมแดนกันแล้ว
แต่ก่อนหนึ่งบวกหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นสองแต่ก่อนในขณะนี้นะครับหนึ่งลาวเวียดนามไทยรวมกันให้เป็นหนึ่งตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอช่วยตบมือเป็นจังหวะด้วยครับ ท่านประธานรัฐสภาครับ
เอาละครับหลังจากดูบรรยากาศของการต้อนรับอบอุ่นแล้วนะฮะที่จริงแล้วบรรยากาศคลึกครื้นกว่าที่เห็นในภาพนะเพราะว่ามีการร้องเพลงมีการติดต่อพัวพันกัน